แต่บอกเขาแล่นบอกเที่ยวเล่าน้ำ
ครับโอ้ไปเที่ยว ปู่
ที่บอก
ครับ
อ่า
อัน
อ่า
เอ่องวดนี้ผมบ่ได้ไปเด้อปู่ผมโทรสัมภาษณ์เอาเด้อปู่
อ่า
ครับผมเพราะว่าอัน เออมัน ค่าน้ำมันบ่มีงวดนี้ <laughs> เออ
<laughs>
เออเป็นจังไดปู่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วมันเข้าบ่ขนาด
บ่เข้าแล้วปู่
เออ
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 งวดที่แล้วบ่มีเลยเนาะ อืม
เออ
เออ มันเป็นแปดห้าสอง
เออ
เอ่อแล้วก็ข้างล่างเป็นหยังหาศูนย์บ่
เออ
เออเอางวดที่แล้วมันพลาดเนาะปู่เนาะ อืม
เออ
เออ โอ้ฝันปานนั้นผมว่ามันที่เข้าคักๆได้ปู่
เออ
เนาะเพราะว่าปู่กับฝันคักได้วันโอ้ เออ เป็นจังไดปู่งวดนี้ปู่
อันนี้ฝันว่าได้ไป เอาดางไปหักดักกระต่าย
อืม
เอาดางไปดักเอากระต่ายเดี๋ยวสามตัว
อืม
กระต่ายสามตัว
ครับ
อ่า อากาศอยู่ใน มันก็มีอยู่
เออ
แปดหก แปดหกกับสามสามนั่นละ
โอ้จังไดปู่ปู่ฝันว่าเอาด่างเป็ด ดักกระต่าย
เออ
ได้กระต่ายจักตัวปู่
แต่ตัวกระต่ายน้อย
เออ
แต่มันเป็น แต่อยู่ในหลักของมาลอกของมันเป็นแปดหก
โอ
สามอยู่นี่
้ โอ้ปู่ไปเบิ่งในตำราบ่
เออ
อืม
ผมจะได้ล็อกของมันนี่ว่าเป็นสามมันมันมีอยู่
เออ
สี่สามสี่เท่านั้นเด้อลงลงไปโลด
เอาตัวไหนก็ปู่
หนึ่งสี่กับสาม
หนึ่งสี่กับสามสี่
อ่า
หนึ่งสี่ สามสี่
เออ เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่นั่นล่ะกับสามสี่
เจ็ดหนึ่งสี่บ่ปู่
เออเจ็ดหนึ่งสี่กับสามสี่นั่นล่ะ
โอ้สามตัวนี่เจ็ดหนึ่งสี่
เออ
สองตัวนี่สามสี่
เออ
อืมโอ้ขั้นขั้นขั้นฝันแนวนี้ปุ๊บนี่ ปู่สิไปเบิ่งทำนายฝันติ
เออ
โอ้แต่บัดนี้ส่วนตัวของปู่เดชตีเป็นตัวไหน
แต่ยังว่าตีเป็น หนึ่งสี่สามสี่
มีมีสองตัวมีหนึ่งสี่นำบ่ปู่
เออมันเป็น เจ็ดหนึ่งสี่ไปเลยร้อยถ้าเกิดสามสี่ท่านละ
โอ้เอาแต่สามตัวกับสองตัวเท่านั้นละ
อ่า
อืม
ค่ารถก็เป็นนั่นค่ามันรถก็เป็นสามสาม
โอ้ คันมันลดแต้มลงเป็นสามสามติ
อ่ากันมันขึ้นไปก็เป็นแปดหกกันเลขสูง
เออ
กันเลขสูงก็แปดหก
คันเลขศูนย์นี่สิเป็นแปดหก
อ่าแต่มันสูงขึ้นขึ้นล็อกสูง
ครับอืม
เออกันลงต่ำเป็นสามสาม
โอ้สามสามว่าติ
อ่า
อืม
แต่บอกเขาเล่นบอกเที่ยวเล่าน้ำ
ครับโอ้ไปเที่ยวลาวนำบ่ปู่
เออ
อืมเอาสำหรับเลขตัวนี้ไปเที่ยวลาวนำ
เออ
เออสามสามกับแปดหกเนาะปู่เนาะ
เออ
สามสามแปดหก อ่าคันมันเป็นไปได้ อ่าแต่ว่าตัวเน้นๆคือเจ็ดหนึ่งสี่
เออ
อืมครับผมอืม สัญญาณบ่มีบ่ปู่
ฮะ
สัญญาณบ่ใครมีบ่อยู่หั่น
อ่าบ่ค่อยมี
อืม เสียงปู่อย่าขาดขาดให้หายสนอกว่า
เออมันบ่ค่อยมี
ครับผม ฝันสั้นๆหนึงบ่ปู่บ่ฝันยาวบ่
เออบ่บ่ได้ฝันยาว
อืมงวดนี้ฝันสั้นเนาะ
<laughs>
กระต่ายนี่สามตัวบ่ติปู่
เออกระต่ายน้อยสามตัว
กระต่ายน้อย
เออ
เอา กระต่ายน้อยมันสิบ่เก้าสามหนึ่งบ่ปู่
เอามันสิเป็นสามสามเท่านั้นละ
สามสาม เออ มันตัวน้อยเนาะ
เออสามสี่
เออ
ตัว
เออ
ไปแม่กันกระต่ายใหญ่ก็เป็นสี่สาม
โอ้อืม อะไรเป็นสามสี่
กระต่ายน้อยเป็นสามสี่
ครับผมอืม
สามสามตอนตัว
โอ้เอ่อในตำรามันบอกมาสั่นติปู่
เออ
ฝันเท่ยเดียวเลยบ่ปู่
เออ ละ
โอ้ เห็นว่าฝันงวดนี้บ่ฝันยาวเลย
บ่
เออ ฝันได้เป็นตัวเป็นเนื้อเลยงวดนี้
เออเออ
อืมครับ ฝนตกบ่ปู่อยู่พุ่นน่ะ
เขาไปเที่ยวแล้วนั่นเลย
ฝนฝนตกบ่ปู่
บ่ว่ามันขึ้นนี่ซื้อ
โอ้ยมันคือบ่มีสัญญาณฝนบ่ตกก็ได้สัญญาณก็จะหาย
บด มันบด
โอ้มันบดอืม ปู่อยู่ศาลาอั่นบ่ปู่ให้อยู่ไส
เอออยู่สลาล่ะ
โอ้ครับผมอืมอ่า เห็นว่าฝันขึ้นวันพระบ่ปู่
ว่าฝันที่บนบ้านล่ะ
อืมครับผมอืมได้อยู่ขึ้นวันพระเลยที่ได้แก่นๆเอาย้ำตัวเลขให้แน่ปู่
เออ เออ
เจ็ด
นี่ก็มีแต่ ตอนว่าเราไปดักเอากระต่ายนั่นล่ะ
ครับได้เลยแม่นบ่ปู่กระต่ายนี่
เออได้กระต่ายน้อยสามตัว
โอ้ โอ้มันได้สามตัวมันสิบ่แม่นเลขสามตัวนี่บ่ปู่
เลขสามตัวสามกระต่ายกระต่ายน้อย
เออ กระต่ายน้อยก็สี่หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
เออ
สามกับสามอยู่แล้วเอา อย่างว่าอ่ามีทั้งหมดคือเจ็ดหนึ่งสี่
กับสามสี่
กับสามสี่เออ
เออมันลดลงกับสามสาม
ครับผม
มันขึ้นไปกับแปดหก
โอ้ ขันลดลงนี่เอ้ามันขึ้นไปมันเคยเป็นแปดหกปูเป็นขึ้นยังไง
อ่าเป็นแปดหกเป็นตามล็อกของมาเขา
โอ้อืม เออโอ้ขึ้นตามล็อกของเขาว่าเถอะ
อ่า
แต่ว่าตัวเน้นๆคือเจ็ดหนึ่งสี่เนาะปูเนาะ
อ่าเจ็ดหนึ่งสี่
ครับตัวเดียวเลยสามตัวเลยเนี่ยเจ็ดหนึ่งสี่เน้นสามตัวเอาไว้
เออ
เอฟซีก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าปูฝันฝันบ่ยาวฝันสั้นๆ อืม
ใช่
ฝันบ่ยาวฝันสั้นๆฝันซ้ำนี่นึงเนาะปูเนาะ
<laughs> ซ้ำนี่
<laughs> เออ
ซ้ำนี่แล้วมันดี
เออคำมันสิถือฝันสั้นๆจังซี่ก็ค่อยถือเนาะปูเนาะ
เออ
เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือความฝันของปู่โรงโม่ครับ เอฟ ซี ครับผม ได้ สามตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งสี่นะครับตัวสองตัวปูว่ามีสามสี่ครับมันลงมากกับสามสามหรือว่าแปดหกเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม
เออ
แนวทางของปู่นะครับเด้อ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับ เอฟ ซี ครับผม คำว่าเศรษฐีจงเป็นของ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปู่โรงโม่มากๆเลยครับ ครับผมสวัสดีครับปู่ครับ
ครับ